สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ ที วี สองสี่เจ็ด นะครับ นี่ครับคุที่เป็นร่างยีราฟนะครับรถญี่ปุ่นนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะครับ กล่องนี้นะครับก็มีอยู่ สี่ ชิ้นนะครับ โมเดลสอฐานครับ มาดูที่โมเดลกันก่อนครับนี่ครับ ยีราฟจมูกนะครับ <laughs> ทำออกมาได้ดีมากๆครับ แล้วก็ใส่สูทนะซิกแพคมาเต็มตัวใหญ่แน่นๆนะครับ แขนเล็กนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองใส่หางเข้าไปนะครับ เฮ้ยหางเขาใส่ยังไงครับอ๋ออย่างนี้นี่อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่แน่นคุ้มแน่นอนครับวางคู่กันสามอันผมว่าสวยแน่ นะครับนี่ตาปั๊มของเขาครับจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูกันที่ เสากันบ้างนะครับเสาก็เขียนว่า สามสิบ บี นะ แล้วก็ฐานครับ นี่ครับ แล้วก็ประกอบนะครับ นี้มันเสามันก็จะอยู่ใกล้ๆหางนิดนึงครับอันนี้ระวังหน่อย อ่ะแล้วก็นี่นะครับเป็นหมุดอย่างนี้นะ ระวังหน่อยนะครับ ไม่แนะนำให้ถอดบ่อยๆนะ โอเคครับเรียบร้อยครับไปดูกันเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ